สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีวิธีทอลายลีลาวดี หรือลายมะเฟืองเด้อค่ะ มาให้ทุกท่านได้ชม จะมีอยู่2 PE เด้อค่ะ เขาที่หนึ่งกะติดฟืมค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยจ้า เหยียบไม้ที่1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ สำหรับคลิปนี้ก็คือ Ep1 เด้อค่ะ ก็เชิญชม EP ที่2ต่อคอยจะครบเต็มดอกค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า